การป้องกันปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับการใช้เครื่องช่วยหายใจ Ventilator Associated Pneumonia VAP ซึ่งหมายความถึงภาวะปอดอักเสบจากการติดเชื้อที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ผู้ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจนานมากกว่า 2 วันปฏิทินเป็นต้นไป หรือภายหลังจากการถอดเครื่องช่วยหายใจภายใน 2 วันปฏิทิน 1 วันก่อนที่ผู้ป่วยจะมีอาการจะต้องมีการใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ โดยมีอาการ อาการแสดง ผลการตรวจยืนยันการวินิจฉัยครบตามเกณฑ์ปอดอักเสบจากการติดเชื้อ โดยเรามีแนวทางการป้องกันการเกิดปอดอักเสบจากการใช้เครื่องช่วยหายใจตามหลักปฏิบัติดังต่อไปนี้ Oral Care การทำความสะอาดช่องปากและฟัน โดยการแปรงฟันวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น ร่วมกับการทำ Mouth Care โดยการใช้ Normal Saline หรือน้ำเปล่าในการทำความสะอาดทุก 4 ชั่วโมง Aspiration Precaution การป้องกันการสำลัก โดยเราต้องจัดท่าผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจ ให้นอนศีรษะสูง 30-45 องศา ในรายที่ไม่มีข้อจำกัดทางการรักษา และให้ยกศีรษะสูง 10 องศา ขณะเช็ดตัวหรือ Complete Bed Bath ให้ผู้ป่วย และมีการตรวจสอบตำแหน่งของท่อทางเดินหายใจ และตรวจวัดบันทึก Pressure Cuff ในทุกเวร โดยค่าปกติของ Pressure Cuff จะอยู่ระหว่าง 20-30 เซนติเมตรน้ำ Aspiration Precaution Prevent Contamination การป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรค มีการเทน้ำท่อทางเดินหายใจ ทั้งใน Corrugate Tube และใน Water Trap โดยต้องล้างมือทั้งก่อนและหลังการเทน้ำท่อทางเดินหายใจในทุกครั้ง Weaning มีการบันทึก Weaning Protocol ต้องใช้ประเมินทันทีเมื่อผู้ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจ หากประเมินแล้วผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ที่สามารถหย่าเครื่องช่วยหายใจได้ ให้รายงานแพทย์เพื่อพิจารณาให้เริ่มหย่าเครื่องช่วยหายใจ ต่อไปเรามาทบทวนในเรื่องของขั้นตอนการดูดเสมหะผู้ป่วยโดยการใช้ Closed Suction 1. ระดับแรงดันของการดูดเสมหะ เราควรเลือกแรงดันให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละประเภท ยกตัวอย่างเช่น ในผู้ป่วยเด็กเล็ก ควรตั้งแรงดันในการดูดเสมหะที่ 50-90 ท ในผู้ป่วยเด็กโต ควรตั้งแรงดันในการดูดเสมหะที่ 90-120 ท ในผู้ป่วยผู้ใหญ่ควรตั้งแรงดันในการดูดเสมหะที่ 60-180 ท 2. การเลือกสายดูดเสมหะ ต้องเลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก ไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งของขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของรูเปิดท่อหลอดลมคอ 3. ตามแนวทางปฏิบัติ ต้องดูดเสมหะและน้ำลายภายในช่องปากให้หมดเสียก่อน หลังจากนั้นจึงค่อยมาดูดเสมหะในท่อทางเดินหายใจด้วย Closed Suction ทุกครั้ง 4. ภายหลังจากการดูดเสมหะในท่อทางเดินหายใจด้วย Closed Suction เสร็จแล้ว ให้เปิดน้ำเกลือ Normal Saline ด้วยตัวควบคุมการหยดของชุดให้สารน้ำ เพื่อให้น้ำเกลือ Normal Saline ไหลเข้าสู่ท่อล้างสายดูดเสมหะอย่างช้าๆ พร้อมกับกดปุ่มควบคุม เพื่อป้องกันน้ำเกลือ Normal Saline ไหลเข้าสู่ท่อทางเดินหายใจ และควรดูดน้ำเกลือ Normal Saline ไม่ให้เหลือตกค้างในท่อทางเดินหายใจ และท่อล้างสายดูดเสมหะ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิด Aspirate ได้ Tracheostomy Care ในการดูแลผู้ป่วยที่เจาะคอ และการเปลี่ยน Inner Tube ตามแนวทางปฏิบัติของโรงพยาบาล 1. การทำแผลเจาะคอ ให้ทำแผลอย่างน้อยทุก 24 ชั่วโมง และทุกครั้งที่พบว่าแผลเปียกชื้นหรือสกปรก 2. เปลี่ยน Inner Tube อย่างน้อยทุก 24 ชั่วโมง หรือเมื่อมีภาวะเสี่ยงต่อการอุดตันหรือการติดเชื้อ